น้อมกราบบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ความเข้าใจของคนฆ่าตัวตาย ชีวิตหลังตาย สุดท้ายตัวใครตัวมัน ใช้คำว่าความเข้าใจ แทนที่จะใช้คำว่าความเข้าใจผิด เพราะไม่อยากทำเป็นผู้รู้ในเรื่องความตาย โดยเฉพาะเรื่องจิต ซึ่งแต่ละศาสนามีความเชื่อไม่เหมือนกัน และแม้แต่ในศาสนาเดียวกันก็ตาม คนเราก็มีความเชื่อ และความรู้ที่ต่างกันอยู่ มีหลายคนที่ถ่ายทอดประสบการณ์ตนเอง เมื่อตายแล้วฟื้น และคนระลึกชาติได้ โดยที่ตัวเองเป็นชาวพุทธ มีความรู้และความเชื่อแบบชาวพุทธ ระยะหลังนี้ดูเหมือนคนไทยนิยมฆ่าตัวตายกันมากขึ้น ข่าวว่าคนไทยฆ่าตัวตายมีจำนวนอยู่อันดับต้นๆของโลก และสังเกตว่ามีคนนิยมฆ่าตัวตาย โดยที่ฆ่าคนที่รักไปด้วย เช่น ลูกเมีย และแม้แต่สุนัขเลี้ยงให้ตายตามกันไปด้วย ซึ่งคงคิดว่า เมื่อจะตายทั้งที ก็ขอให้คนและสิ่งที่รักไปอยู่ด้วยกัน เหมือนที่เคยอยู่ในโลกมนุษย์ ในทางพุทธศาสนาและเท่าที่ได้ฟังและได้อ่าน เรื่องคนตายและฟื้น หรือเรื่องคนระลึกชาติได้ คือตายแล้วไปเกิดใหม่ และระลึกได้ว่า ชาติก่อนตนเป็นใคร มีแต่บอกว่าคนตาย ไม่ว่าจะตายแล้วฟื้น หรือระลึกชาติได้ ล้วนแต่ไปคนเดียว ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ไม่มีลูกเมีย ไม่มีลูกผัว และไม่มีสิ่งใดๆที่รักเป็นพิเศษ ติดตามไปด้วยเลย แม้แต่ยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆ ก็ไม่มีติดตัวไปด้วย คนที่ตายแล้วฟื้นบอกว่า ตนไปในสภาพตอนจะตาย นุ่งผ้าผ่อนอย่างไร ก็ไปในสภาพนั้น ส่วนใครจะเปลือยกายไปอย่างไร ก็ไม่เห็นมีใครบอกรายละเอียดในเรื่องนี้ ที่แน่ๆคือ ไม่มีคนแต่งยศไป ส่วนพระสงฆ์ได้ฟังคำบอกเล่าว่า ไปในสภาพพระสงฆ์ทั่วไป คือนุ่งสบง ห่มจีวร อย่างพระสงฆ์ทั่วไป เท่าที่ได้ฟังคำบอกเล่า จากชาวพุทธที่ตายแล้วฟื้น หรือที่ระลึกชาติได้ มีเหมือนกันอย่างหนึ่งคือ มีคนนำทาง ซึ่งมักจะเรียกว่า ยมบาล ผู้นำทางนั้นจะเป็นชายหรือหญิงนั้นก็เท่าๆกัน บางคนไปพบสภาพของนรก มีกระทะกำลังต้มน้ำเดือด มีต้นงิ้ว ซึ่งมีคนปีนป่ายอยู่ คนนำทางมักจะมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าตนมาก สรุปว่าคนที่ตายไป ไม่ว่าจะตายและฟื้น หรือคนระลึกชาติได้ ล้วนแต่พูดตรงกันว่า ตนไปได้คนเดียว ไม่มีลูกเมีย หรือลูกผัว หรือพ่อแม่ หรือมิตรสหายไปด้วยเลย และดูเหมือนตัวเองก็ไม่คิดถึงใครด้วย จึงอยากจะคิดว่า คนตายไม่มีเพื่อนคู่คิด ไม่มีคนรักใคร่ชอบพอกันเป็นพิเศษเดินทางไปด้วย เป็นการเดินทางไปคนเดียว แสดงว่าคนตายมีแต่จิต ถ้าจะปรากฏเป็นรูปร่าง ก็เป็นแต่ภาพของจิตเท่านั้นเอง ตามภาษาชาวพุทธ ซึ่งมีความรู้แบบชาวพุทธ ก็เลยคิดว่า จิตมีสภาวะเป็นเอกจร คือท่องเที่ยวไปเพียงลำพัง คนและสิ่งของรอบกาย เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นภายหลัง ถ้าเป็นสิ่งที่แสวงหาได้ ก็เรียกว่า ทรัพย์สมบัติ หรือยศถาบรรดาศักดิ์ ถ้าเป็นสิ่งที่หวงแหน ก็เป็นกิเลส ถ้ายึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวกู ของกู ก็เป็นกิเลสชนิดอุปาทาน พระพุทธเจ้าท่านแยกแยะให้เห็นมากมาย ส่วนกิเลสที่เป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ โดยเฉพาะความเกิดหรือชาติ นั้นพระพุทธเจ้าเรียกว่าตัณหา ตัณหานี่แหละ มีสภาวะเหมือนยางเหนียว มีลักษณะเป็นพลังงาน ยึดโยงให้มีภพชาติ คือให้มีการเกิดใหม่ ก็คงอธิบายได้เท่านี้แหละ ถ้าพูดมากไปกว่านี้ ก็จะเป็นการเดาหรือคิดเอาเอง เพราะเรื่องนี้ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตบอกว่า จะรู้ได้ด้วยฌานหรือสมาธิเท่านั้น และคนที่อธิบายได้ดีที่สุดก็มีแต่พระพุทธเจ้า ซึ่งเชี่ยวชาญในฌาน และมีความเป็นพุทธะเท่านั้น เห็นหลวงพ่อหลวงพี่หลายรูป พยายามอธิบายเรื่องจิตเป็นตุเป็นตะ นึกเป็นห่วงว่าท่านจะลืมคำสอนว่า อจินไตย ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเรื่องที่เหนือวิสัยของความคิด อจินไตยนั้นมีสี่เรื่องคือ 1. เรื่องพุทธวิสัย คือวิสัยของพระพุทธเจ้า 2. เรื่องฌานวิสัย คือวิสัยของฌาน 3. เรื่องกรรมวิปากวิสัย คือเรื่องผลของกรรม 4. เรื่องโลกจินตา คือความคิดเรื่องโลก ถ้าหลวงพ่อหลวงพี่ ไม่ลืมคำสอนเรื่องอจินไตยของพระพุทธเจ้า ก็จะไม่พูดเพ้อเจ้อให้เป็นเรื่องเป็นราวเฉยๆ อย่างที่เป็นกันอยู่บางท่าน เพื่อพูดตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ ก็อุตส่าห์เพิ่มธรรมะเข้าไปในคำสอนเสียเอง เมื่อฟังไปฟังไป ก็กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิ โดยไม่รู้ตัว พระอานนท์ท่านโชคดี ที่พระพุทธเจ้าปราบไม่ทัน ไม่อย่างนั้น ท่านก็คงจะอธิบาย ปฏิจจสมุปบาท ตามที่ท่านเข้าใจว่าเป็นเรื่องง่ายๆไปแล้ว คำอธิบายคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่อง ปฏิจจสมุปบาท เมื่ออธิบายตามแนวคิด ของท่าน พุทธทาสภิกขุ ก็ดูเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย แต่นั่นเป็นคำอธิบาย ปฏิจจสมุปบาท ที่เกิดภายในชาติเดียว หรือในขณะจิตหนึ่งหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่คำอธิบาย แนวข้ามภพข้ามชาติ ซึ่งท่านพุทธทาสภิกขุ พยายามที่จะไม่อธิบายไปทางนั้น เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็น ทั้งที่ท่านไม่เคยปฏิเสธ การตายแล้วเกิดอีก หรือชาติก่อนชาติหน้า แต่เมื่อพิจารณาพระดำรัสที่ตรัสแก่พระอานนท์ว่า ปฏิจจสมุปบาท ไม่ใช่เรื่องที่ปุถุชนจะเข้าใจได้ง่ายๆ เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้งอย่างยิ่ง และเพราะไม่เข้าใจ ในปฏิจจสมุปบาท เราจึงเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอยู่ยาวนาน ดังนี้แล้ว ก็เอะใจว่า คำอธิบายปฏิจจสมุปบาท ทำให้เข้าใจง่ายๆ คงไม่ใช่ ปฏิจจสมุปบาท ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แน่นอน ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ปฏิจจสมุปบาทไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจง่าย เพราะแค่เรื่องวิญญาณเกิดขึ้นอย่างไร ก็มีปัญหาให้ขบคิดแล้ว เพราะปฏิจจสมุปบาท หรือพระพุทธเจ้าอธิบายว่า วิญญาณในนามรูปหรือขันธ์ห้าก็อย่างหนึ่ง แต่มีวิญญาณอีกอย่างหนึ่งที่เกิดจากสังขาร สังขารในที่นี้ก็คือ บาป บุญ และสิ่งที่ไม่เป็นบาปและบุญ ซึ่งคงจะหมายถึงกรรมนั่นเอง เมื่อวิญญาณเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ยาก จึงมีผู้คิดว่ามีจิต อีกชนิดหนึ่งแยกต่างหากจากวิญญาณในขันธ์ห้า แล้วเพิ่มปฏิจจสมุปบาท เข้ามาอีกข้อหนึ่ง ซึ่งการเข้าใจอย่างนั้นเป็นการเสี่ยงที่จะเห็นจิต หรือวิญญาณเป็นอันตา ตามแบบพราหมณ์นั่นเอง เมื่อพิจารณาจากคำบอกเล่า เรื่องตายและฟื้น และเรื่องระลึกชาติได้ ก็เห็นชัดว่าจิตมีสภาวะเป็นเอกจร คือเดินทางเพียงลำพัง จริงๆ เพราะไม่เคยเห็นมีใครเล่าว่า เมื่อตายไป มีใครไปด้วยเลย มีแต่เล่าว่าไปคนเดียว และไม่มียศถาบรรดาศักดิ์พิเศษกว่าใคร มีแต่เล่าว่า มีคนนำทาง แต่บุคคลผู้นั้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ก็เลยเป็นห่วงคนฆ่าตัวตายทั้งหลาย ที่ฆ่าลูกเมีย หรือฆ่าคนที่ตนรักไปพร้อมกัน เกรงจะคิดไปเอง หรือเข้าใจว่า ตนสามารถพาคนอื่นไปสู่ปรโลกได้ การฆ่าคนอื่นก่อนตายโดยหวังว่าจะพาเขาไปด้วย น่าจะเป็นการทำบาปมากกว่า จะไม่เป็นผลดีแก่วิญญาณตนเองแต่อย่างใด ทางที่ดีเมื่อคิดจะฆ่าตัวตาย ก็อยากให้คิดว่าตัวเองเท่านั้นต้องการจะตาย ส่วนคนอื่นเขาควรจะมีสิทธิ์ เพื่อชีวิตต่อไป เมื่อทำบาปหรือทำบุญ สุดแต่ชีวิตเขาจะเป็นไป อย่าให้คนที่คิดจะฆ่าตัวตายระลึกเสมอว่า การเกิดเป็นมนุษย์ที่บริบูรณ์ด้วยขันธ์ห้านั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย ขันธ์ห้ามีรูปเวทนา สัญญา สังขาร อันคือความคิด และวิญญาณ คือการรับรู้ทางประสาทสัมผัส นี่แหละทำให้มนุษย์มีโอกาสทำความดีก็ได้ ทำความชั่วก็ได้ ทำสมาธิก็ได้ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็ได้ แต่ก็เพราะการเป็นมนุษย์ซึ่งเพียบพร้อมด้วยขันธ์ห้าดังกล่าวนั่นแหละ จึงมีแต่มนุษย์ที่สมบูรณ์ด้วยขันธ์ห้าเท่านั้นที่คิดฆ่าตัวตาย เนื่องจากมนุษย์มีขันธ์ห้าอย่างเพียบพร้อม มีความรู้สึก มีความจำ มีความคิด และมีความรับรู้ได้ดี ทำให้คิดอ่านได้มากมาย แม้แต่การคิดฆ่าตัวตาย ก็มีแต่มนุษย์ผู้มีขันธ์ห้าบริบูรณ์เท่านั้น ที่มีการคิดได้ อันสังเกตได้ว่า ไม่มีการฆ่าตัวตาย ในหมู่สัตว์เดรัจฉานใดๆ และแม้แต่มนุษย์ผู้พิการ โดยเฉพาะมนุษย์ ที่ไม่สมบูรณ์ด้วยขันธ์ห้า ก็แทบจะไม่มีการฆ่าตัวตาย ทั้งๆที่สัตว์เดรัจฉาน และมนุษย์ผู้พิการ มีความทุกข์ทรมานมากมาย เขาก็ไม่มีการคิดฆ่าตัวตาย อยากจะให้คิดว่า กว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ผู้มีขันธ์ห้าบริบูรณ์ เป็นการยากนักหนา ควรจะใช้หรือหาประโยชน์จากขันธ์ห้าให้เต็มที่ จะเห็นทรัพย์สมบัติอันนอกกายเป็นของสำคัญ จนลืมตัวเอง อย่าให้ขันธ์ห้าปรุงแต่งตนเอง จนควบคุมมันไม่ได้ ทำให้นึกถึงคำให้พรของเทวดาที่มีต่อกันก่อนจะมีการจุติจากสวรรค์ ซึ่งมักจะให้พรกันว่า ขอให้ไปสู่สุคติ คำว่าสุคติของเทวดา หมายถึงการเกิดเป็นมนุษย์ ใจหายเมื่อได้ข่าวว่า คนไทยซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ มีจำนวนผู้ฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ เป็นอันดับต้นๆของชาวโลก แสดงว่าคนไทยไม่มีวิธีคิดแบบชาวพุทธ ถ้ามีวิธีคิดแบบชาวพุทธ ก็จะไม่มีโรคซึมเศร้า หรือโรคคิดฆ่าตัวตายได้ง่ายๆ น้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ